เมาแล้วขับประกันรถยนต์คุ้มครองหรือไม่ หากผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นับเป็นอาการเมาแล้วขับและเมื่อเกิดอุบัติเหตุบริษัทประกันที่ทำประกันรถเอาไว้จะไม่ให้ความคุ้มครองและจ่ายค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นแต่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีไปก่อน แล้วจึงเรียกเก็บเงินกับผู้ขับขี่คืนภายหลังแต่ถ้าเกิดตรวจสอบได้ว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์น้อยกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทางบริษัทประกันจะชดใช้ให้เหมือนเดิมตามความคุ้มครองที่ได้ระบุไว้ในกรมธรรม์ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแต่คนขับไม่มีใบขับขี่ประกันจะคุ้มครองหรือไม่ ในกรณีรถที่ขับเกิดอุบัติเหตุและผู้ขับขี่ในขณะนั้นยังไม่มีใบขับขี่ในกรณีแบบนี้ทางบริษัทประกันรถยนต์จะแยกออกเป็น2เคส คือฝ่ายผิดและฝ่ายถูกซึ่งจะมีการพิจารณาความคุ้มครองแตกต่างกันออกไป ดังนี้ ในกรณีเป็นฝ่ายถูกหากผู้ขับขี่เกิดอุบัติเหตุและไม่มีใบขับขี่แต่เป็นฝ่ายถูกและมีการเลือกทำประกันรถประเภท1 2 3 บริษัทประกันจะรับผิดชอบในส่วนค่าซ่อมของรถคุณอีกทั้งบริษัทประกันยังเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายผิดแทนแต่หากคุณไม่ได้ทำประกันรถยนต์ดังกล่าวคุณจะต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายกับคู่กรณีเอง ในกรณีเป็นฝ่ายผิดหากเป็นกรณีที่คุณเป็นฝ่ายผิดจะต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นฝ่ายผิดและไม่มีใบขับขี่จากสาเหตุอะไร เพื่อนำไปพิจารณา ดังนี้ ไม่มีใบขับขี่หรือไม่เคยสอบใบขับขี่บริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายในทุกๆกรณีแต่จะชดเชยความเสียหายต่อบุคคลภายนอกเช่นเดิมตามข้อตกลงที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์ กรณีที่มีใบขับขี่แต่ไม่ได้พกมาด้วยคุณจะต้องหาสำเนาหรือหลักฐานเพื่อมายืนยันกับทางบริษัทประกันถึงจะได้รับความคุ้มครองทั้งรถของผู้เอาประกันและรถของคู่กรณี กรณีพกใบขับขี่แต่หมดอายุทางบริษัทประกันจะคุ้มครองตามกรมธรรม์ที่ได้ทำไว้กับบริษัทประกัน กรณีใบขับขี่ถูกยึดคุณจะต้องหาหลักฐานหรือสำเนามายืนยันกับทางบริษัทประกันทางประกันถึงจะให้ความคุ้มครองรถและคู่กรณี